เร็ว อันอันกว่าอะไรเงี้ย
แล้วมันเพาะลูกออกมาได้ร้อยกี่โลพี่หนึ่ง
มัน พ่อพ่อไก่ของพี่ไม่โต
อ๋อลูกก็เลยออกมาไม่ใหญ่
มันก็เลยอยู่สองห้าสองเออประมาณเนี้ยไม่เกินไม่เกิน
เอาไม่เกินยังอยู่ในเรทที่เล่นได้ในเวทที่เราเล่นในภาคเหนือได้
ใช่อยู่ในเวทที่เล่นได้ใช่แล้วช่วงนั้นมันก็มีไก่ที่ค่อนข้างเวทเนี่ยสองห้าสองหกมากันละเราก็มา
ครับ มาแล้วอ่าโอเคครับ
แล้วก็ แล้วก็ คนเล่นภาคกลางอ่ะ
ครับ
ที่เคยไปหาพี่โรดอ่ะอันนั้นเขาก็มีคนเข้าไปหาเขาเยอะละตอนนั้นสวนมะนาวดัง
ครับ ครับครับ ครับ
พอเขารู้ว่าพี่โรดเอาไก่มาทางนี้บ้างก็เลยรู้จักกันมากขึ้น
ครับ
คนก็เข้ามาหามาหยิบมาแบ่งไปอ่ะไล่ลูกไก่ชุดสวนมะนาวพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ
ก็ไปสร้างชื่อทางภาคกลางด้วยเหมือนกันร้อยก็ฮือฮาเลยฮะ
เขาได้ก็ฮือฮาเลย ครับ
แล้วก็คุยกันมาตลอดเวลาเราก็ลงไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างจากคนไม่ไปไหนอ่ะพี่อ่ะ
ครับ ครับครับ
ก็ต้องไปหากันคุยไปมาหาสู่กันพี่โรจน์สวนมะนาวเนี่ยก็พัฒนาร่วมกันมีหลายตัวที่เก่งมากอ่ะ
ครับ ก็คือ คือบางคนคิดว่าพัฒนาร่วมกันครับช่วยกันเพาะไม่ใช่คือต่างคนต่างเพาะแล้วก็แลกเปลี่ยนสายพันธุ์กัน
ใช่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 
เขาก็โอเคได้ตัวนี้มาได้ตัวเมียตัวนี้มาเก่งก็ส่งมาให้
ใช่ใช่
มาปั๊บพี่ก็มองว่าพัฒนาเอาตัวไหนใส่เข้าไปแล้วก็ส่งไปให้เขาบางทีก็ส่งไก่ให้เขาเล่นผัดกันเล่นประมาณนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ พ่อไก่เนี่ยส่วนใหญ่
ครับ
พี่โรดเขาจะยืมตัวเมียของเขาทำลายบีดอะไรไว้เลยเลือดชิดก็เอาตัวพ่อไก่ตัวเก่งของเราที่ตีเนี่ยความเป็นพม่าเลือดสูงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ลงไปทำมันก็เลยพอดีเป๊ะ
ครับ อืม
เราก็หยิบตัวเมียทางนู้นน่ะ
ของเขาอะที่มันเป็นลายบีด
มาใส่พ่อไก่ของเราที่ทางเนี้ยที่มันเล็กหน่อยก็เป๊ะเป๊ะเลยอ่ะแบบ
อ่า ครับ เอาง่ายๆคือ
พอดีอ่ะ
สองเหล่านี้ก็เหมือนกับอาหารคือมันพอเปลี่ยนกันแล้วมันปรุงกันกลมกล่อมเลย
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่บางทีแกให้ขึ้นไปเลือกบอกหนึ่งมาดูสิมีลูกพ่อนั้นพ่อนี้เออลงไปก็ขึ้นไปจับมา
นะครับ จะตัวไหนไปทำใช่ไหม
ได้ตีทุกตัวตีแสนแบบสมัยนู้นน่ะตีแสนน่ะ
ครับ ครับโหเยอะนะ
โอ้โหไปมาปราบตัวดังเชียงใหม่อ่ะตอนนั้นเคยถ่ายคลิปลง
ครับ
YouTube แล้วมันไม่มีความทันสมัยเหมือนตอนเนี้ย YouTube ก็ลบเราไป
ครับครับ ครับ
ตีแสนตัวดังเชียงใหม่ตีตายสองตัวแล้วก็ชนะแบบ
อืม
คอหักคางร่วงเนี่ย สามสี่ครั้งอ่ะ แล้วตัวเนี้ยพี่ตีห้าพันบ่อนป่าครั้งเดียวอ่ะแล้วไปตีเขาแสนเลยอ่ะ
ครับ ครับ แล้วตีแสนเลย ครับ
แล้วไปไล่ขับต่อเขาอีกอ่ะ
โอ้โห
อันกับนิดเดียวอ่ะแพ้เราอ่ะแพ้ความสนมะนาวคือถอดแล้วแทงหูล้มอะไรเงี้ย
พี่ อ่าพี่แล้ว ไก่ชุดเนี้ย ที่คิดว่า เอาง่ายคือมันเป็นไก่ที่ อยู่ติดตาตึงใจเราเลยเนี่ย มันคือตัวไหนพี่แล้วตัวที่ คิดว่ามันน่าจะมีค่าตัวแพงที่สุดคือตัวไหน
อืมตอนนั้นก็คือ ที่มาอยู่ที่นี่เนาะ
อ่าอ่าอ่า
คือเจ้าอวตารน่ะ
อวตาร
ตีที่ว่าล้มแชมป์
ไอไอตัวเนี้ยนะ
ตัวเนี้ยก็ตีปุ๊บออกมา ตอนนั้น น้องบอมชอรุ่งเรืองที่อยู่น่านน่ะ
ครับ
เขามีเพื่อน น่าจะเล่นอยู่เทิดไทยอ่ะแต่พี่จำชื่อไม่ได้
ครับ ครับ
เขามาดูอยู่
ครับ
ออกมายังไม่ทันถอดตาเลย ขอซื้อแสนห้าสมัยนู้นอ่ะเออ
ขอซื้อแสนห้าเลย อุ้ยตอนนั้นเนี่ยครับ
พี่ไม่ขายด้วยนะ พี่ไม่ขายพี่โทรถามพี่โรดพี่โรดเนี่ยตัวเนี้ยเขามาให้แสนห้า
ครับ
พี่เขาบอกพี่ให้หนึ่งไปละหนึ่งจะทำยังไงก็แล้วแต่ดิแต่เราความตอนนั้นก็ไม่ค่อยอยากขายไก่ด้วยก็บอกบอกปฏิเสธน้องไป
อ่า ครับ ไม่ขาย ครับ
ไม่ขายเอากลับมา
โห
ทำสายเลือดอะไรบ้างก็ตามสายเลือดกันทำอ่ะตอนนั้นแสนห้า
แสนห้านี่พี่เดี๋ยวก่อนนะ
ตีแสนหนึ่งอ่ะ
ตอนนั้นนะผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมจำได้เลยว่า <coughs> ลูกพี่ซื้อไก่มาให้ตัวเนี่ย หมื่นห้าสองหมื่นนี่คือมันต้องเป็นแชมป์แบบกวาดมาแล้วนะ
ใช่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 
คือต้องกวาดมาหลายสถาบันแล้ว
ใช่
นะหมื่นห้าสองหมื่นเอง
ใช่
อันนี้คือแสนห้าเลย
แสนห้า
ไม่ต้องมากไม่ต้องสมัยนู้นหรอกสมัยนี้แสนห้าก็ต้องคือต้องเป๊ะแล้วอะจริงป่ะ
ตอนนั้นนะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วไก่เหนือไม่มีใคร
โอ้โหแสนห้านี่
ซื้อ โอ้ยแล้วมันมีหลายตัว
ครับ
ตัวที่ไปดังอยู่ภาคกลางอะเนาะ
ครับ
เจ้าแดงใบเล่ที่ตีกับแรบบิดระยอง
อ่า และบิลยองแดงใบเล่ของโกเซมฟาร์ม
อ่า ใช่
เป็นจุดเริ่มต้นตัวแรกๆเลย
ใช่ครับ
นะครับที่ทำให้ทุกคนรู้จักโกเซมฟาร์ม
ใช่ที่ที่ลงไปภาคกลางที่รู้จักเนาะ
ไฟนั้นก็เป็นไฟประวัติศาสตร์นะตีสิบห้าล้าน
อ่า ใช่สิบ ใช่สิบห้าล้าน
นะครับสิบห้าล้าน
นะฮะ
อ่ะพูดถึงเจ้าแดงใบเล่พี่มันมันเป็นยังไง
ครับ เจ้าแดงใบเล่เนี่ย มันเป็นลูกไก่ที่เนี่ยแหละแต่มันเป็นไก่ที่มีปัญหาเพราะว่าตอนนั้นอ่ะจ้างคนเลี้ยงมา
ครับ
แล้วคนเลี้ยงอ่ะ แอบเอาลูกไก่อ่ะไปขายแถวเนี้ย
อืมครับครับครับ
รอบๆที่เนี่ยอ่าแล้วพอมันโตมาดิมันไปตีแล้วมันปิดกันไม่ได้หน้าตาเอยเชิงชนเอย
เราจำได้อ่ะ
อ่าแต่พี่ไม่ได้ไปเห็นนะ
ครับ
มีคนไปเขาขายแปดพันพอมันชนะชนะแค่สามพันเอง
ครับ
แล้วพรรคพวกกันเนี้ยเขานับถือเราเขาไปซื้อแปดพันแล้วเขาคงไปถามอ่ะ
ครับ
ไปถามประวัติอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วคงบอกว่าเหยียบไว้นะอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็มาหาที่เนี่ย
ก็รู้ว่าเป็นของพี่ อ่า ครับ
แล้วเขาก็ไก่ตัวเนี้ยมาซ้อมให้ดูอ่าแล้วเขาก็บอกว่า
มาคืน
ผมเอาไก่ตัวเนี้ยมาคืนพี่แต่ขอให้พี่มั่นใจเหอะว่าเป็นลูกที่นี่แต่ผมพูดมากกว่านี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า ก็คือเขาก็ดีนะ
เออ เขาซื้อเขาก็ดีเขาซื้อมาด้วยนะ
คือเอาเอาซื้อมาแล้วก็มาคืนให้เรา
อ่า แล้วเราจะเอาตังค์ให้เขาอ่ะ
ครับ
เขาก็ไม่เอาเขามารู้ทีหลังเขาก็ไม่เอา
ครับ ครับ
ว่าเป็นไก่ที่นี่เขาก็เอามาคืนอ่ะแต่เราไปรู้ทีหลังจากเด็กๆพวกเนี้ยบอกว่าซื้อกันมาแปดพันมันไปชนะบ่อนเนี่ย
ครับ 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 อืม
แล้วมันมีปัญหาก็เลยขายไปให้ อ่าทางภาคกลาง
ครับ
ก็ลงไปตีสร้างชื่อ
ตอนนั้นลอยกิโลพี่แดงเบเล่
อุ้ยสองเจ็ดสองแปดนู่นมั้ง
ครับสองจุดสองแปดนะลอยใหญ่นะ
สองเจ็ดสองแปดนู่นเนี่ยใช่แล้วก็ ไล่ๆกันมันก็จะมีก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าธนูไฟธนูเพลิงอะไรอีกเยอะที่ลงไปภาคกลางเนาะ
ครับครับครับ ครับ
ไปสร้างชื่อไปตีกับบู้สามตุ่มทองด้วยอะไรพวกนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่าครับครับ
มันก็สร้างชื่อกันมาก็แบ่งกันไปเยอะเยอะครับทุกคนก็ขึ้นมาเที่ยวหาก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันไปหมดฮะ
ครับ ครับ แดงใบเล่ผมอยู่ในเหตุการณ์
ก็พัฒนาเริ่มเริ่มอืม
คือ
ป้องกันไว้ดีกว่าครับ เพราะสาเหตุของไก่หน้าซีดส่วนใหญ่มาจากตับ คุณม็อกฟื้นฟูสมุนไพรบำรุงตับ เป็นยาต้มสมุนไพรตำรับโบราณ ขับสารพิษสารตกค้าง เป็นสาเหตุของไก่ไม่แข็งแรง ตับทำงานได้ดี ก็ดูดซึมยาเลี้ยงได้ดี สนใจติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายคุณม็อบและร้านอุปกรณ์ไก่ชนทั่วประเทศ
ก่อนปล่อยเป็นรอง
เป็นรองเสียเปรียบ
ไปเจอตัวตัวแชมป์
ของทางอีสานที่และเป็นระยองเขาซื้อมาเป็นล้านมั้งน่ะล้านกว่ามั้ง
หูย ใช่เขาไปซื้อมา โอ้โหคือ ชื่อชั้นเนี่ย
เออ
คือแบบแต่ตอนนั้นโกเซมเนี่ยเขาก็มี เอฟ ซี แล้ว
ใช่ใช่มี
นะครับก็มีแต่ก็ไม่ได้ยังไม่หนาแน่นเหมือนทุกวันนี้
เอฟ ซีละ ครับครับ
นะครับแต่ด้วยความที่โอ้โหใส่กันเยอะนะ
แล้วปล่อยไปเป็นตัวน้องอ่ะ
เป็นตัวใช่ใช่
เป็นตัวน้องแต่แต่ด้วยความเชิงชนเขาฉลาดเนาะเขาวิ่ง
มันวิ่ง
วิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงแล้วแผลรัดเข้าแถวเนี้ยตอนนั้นก็ชูแบบนี้ก็
ใช่ แต่ปล่อยไปช่วงแรกเนี่ยมันเป็นรองค่อนข้างเยอะเลยนะคิดว่าจะกลับมาไม่ได้เหมือนกันนะเพราะไอ้นั่นเขาสับหน้าหงอน
อันสาม เออเออ อ่าอ่า ใช่
คือคมมาก
ตามปุ๊บโป๊ะโป๊ะโป๊ะอะเนาะ
โป๊ะใช่
พอหันเข้ามาเจอเขาอ่ะ
แต่อันนี้เหมือนก็เหมือนว่า มีลำวงวิ่งยาวลำวง
ฉลาด มันฉลาดมันรู้ว่ามันเข้าวงในมันยังสู้ไม่ได้ตัวเนี้ยมันเป็นแบบนี้เลย
อ่า อ่า
มันฉลาดพอคุกวงในไม่ได้มันจะพาให้เพลียให้เหนื่อยมันก็จะมาหยั่งเป็น
ออกใช่ ใช่
ครั้งเป็นคราวว่ากูไหวหรือยังไหวหรือยังอะไรเงี้ย
พอหลอกตีไปเรื่อยๆปั๊บคราวนี้ไอตัวต่อแผลเยอะกว่า
อ่า ใช่แล้วมันก็เลย
ท่วมแล้ว
ใช่พอแผลปุ๊บแล้วมันวิ่งปุ๊บแล้วมันหยั่งดูละ
อ่า ครับ
กูตอนนี้กูปะทะไหวละ
สู้ได้ไหมอ่าครับ
มันก็จะมาเป็นตัวหลุดรอดปะทะใกล้ๆเลยไก่ตัวเนี้ย
ใช่ ผมพูดตรงๆนะพี่ผมอยู่ในเหตุการณ์
อ่า
วันนั้นเนี่ย อันนี้พูดต้องบอกกันก่อนนะครับว่าผมพูดตามที่ผมเห็นนะผมมองว่าไอ้แดงเบเล่วันนั้นต้องเป็นตัวชนะ แต่ไอ้เรื่องดราม่าจบเกมอะไรคือไม่เกี่ยวกันนะแต่ในสายตาเนี่ยคือมัน
ใช่ อ่าใช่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 
มันน่าจะเป็นไก่ที่ต้องชนะ
ใช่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 
นะครับแล้วก็แต่ว่ามันเลิกกันไป
ใช่ครับเลิกกันไป
นะครับเลิกกันไปก็คือจบ
หกใช่จบ
นะครับจบก็คือจบนะครับ
จบใช่ใช่
ผมอะได้ตังค์ถ้าเกิดชนะผมก็ได้ตังค์แต่อันนี้คือ
<laughs> ใช่ใช่
เราเรามองเราพูดถึงว่าโอเคเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้เรามาพูดให้กันให้ฟัง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องชนะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะครับนี่แหละแล้วก็ แดงเบเล่ตอนพูดถึงโกเซมฟาร์มแดงเบเล่ทำให้คนรู้จักโกเซมฟาร์มเยอะแล้วแล้วมันเป็นมาล่อ
เอ่อตอนนั้นเก้าล้านนำมาก่อนทำให้คนรู้จัก
เก้าล้านนั้นมาก่อนครับ
โกเซมละแต่ตัวเนี้ย
มัน
นำมาเป็นเป็นอีกแนวหนึ่ง
ใช่มันมัน
ของโกเซมที่เป็นมาล่ออะไรนะ
คือผมก็ยังงงนะว่าเฮ้ยมันเป็นมาล่ออะแต่คราวนี้โกเซมฟาร์มยุคใหม่มันไม่ได้มีมาล่อเลย
อ่าอ่า อ่าอ่า
คือถ้าเกิดส่วนใหญ่จะเป็นไก่เดินทำ
ครับ
ถอยนี่ก็น้อยขยับเหลี่ยมถอยนี่น้อยนะที่ผมเห็นหลักๆเลยคือเดินสับทำอ่าประมาณนั้น
ครับ แข้งโหดเหนียวแน่นของ
นะครับ
จุดเด่น
พอแดงใบเล่เสร็จปั๊บคราวนี้เขาบอกหยกคีรีเนี่ย
อ่าหยกคีรี
จุดเริ่มต้นก็มาจากทางพี่หนึ่ง
ใช่หยกคีรีเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะ ตา ตาของหยกคีรีเป็นไก่ที่นี่เป็นไก่หนึ่งเหนือสวนมะนาว
ครับ หนึ่งเหนือสวนมะนาวเลย
ใช่ครับ
พี่
เจ้านิวเคลียร์
เอ่อใครเห็นหยกคีรีเนี่ยมันจะมีจุดเด่นมันคือหงอน
ใช่ใช่
มันจะคือมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่แจ้ชบา
ใช่ ใช่ครับ
มันจะเป็นแจ้นาคราชคือตั้งเป็นเป็นก้อนตั้งขึ้นมาเนี่ยเหมือนหงอนน่ะ
นาคราชใช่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 
เหมือนเหมือน
เหมือนงอนจะดี
อ่าเหมือนหงอนจะคือมัน
ปักอยู่
มันจะแปลกมันดูสวยนะมันดูแปลกตาดูสวย
ใช่ครับ บางตัวเหมือน
คือนี่มันมันมายังไงพี่ไอ้หงอนอย่างเงี้ย
บางตัวเหมือนนกกรงหัวจุก
อ่าอ่าอ่าครับอ่าประมาณนั้น
หุ้มไปฮะ มัน ไอ้พวกเนี้ยมันก็ถ่ายทอดพันธุกรรมนะ
ครับใช่
ออกมาส่วนใหญ่คล้ายกันหมดเลยช่วงก่อนอะ
หน้า
ที่ไม่ได้ผ่า
หน้าแหลมแหลม
ใช่หน้าลำแหลมหงอน
หงอนตั้งตั้ง
ชี้ชี้ใช่
ครับ
อ่าแบบเนี้ยลูกถ่ายลูกออกมาจะประมาณนี้หมดอย่างแดงเบเล่ก็เหมือนกันดูเหอะเหมือนเอาเจดีย์มาวางบนหงอนอะไรเงี้ยฮะถ่ายลูกถ่ายหลาน
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยลูกแดงเบเล่มีนี่ตัวหนึ่งตัวเมียก็เหมือนกันหน้าตาหงอนดูรู้เลยว่าเป็น
เหมือนกัน ครับ ครับ
แดงเบเล่อะไรเงี้ย